สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาลองใช้แอปพลิเคชัน Ultima life นะคะ ในส่วนของตัวการสแกนสลิปนะคะ สลิปเนี่ยหลายคนที่เคยเข้าไปที่บริษัทแล้วเนี่ยจะมีการวัดไขมันกันอยู่แล้วเนาะ วัดมวลกล้ามเนื้อต่างๆกันอยู่แล้ว ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงมั่งนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองใช้การสแกนสลิปดูหลายคนยังใช้ไม่เป็นนะคะ ก็ขอแนะนำด้วยคลิปนี้เลยแล้วกันนะคะ กดไปที่กดสแกนสลิปนะคะ จะบอกว่าให้สแกนสลิปจากเครื่องวัดนะคะโอเค กดไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเราไม่ต้องกรอกนะ เพราะว่าเราจะใช้การสแกนรูปนะคะ เลือกไปที่รูปภาพองค์ประกอบของร่างกายด้านบนนะ กดเข้าไป เลือกกล้องถ่ายรูปนะคะ หลังจากนั้นก็เล็งดีๆนะ เล็งดีๆนะ ให้แบบพอดีนะคะ กดนะคะ ปึ้ม ใช้รูปภาพ มาเลยเห็นไหม มีตัวเลขขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะคะ หลังจากนั้นกดด้านล่างนะคะ ตรวจสอบความถูกต้องกด เราก็อาจจะตรวจสอบความถูกต้องก่อนก็ได้นะคะ แต่เท่าที่เหมียวดูก็โอเค ตัวเลขตรงนะคะ ที่สแกนเข้าไป กดตรวจสอบความถูกต้องนะคะ แนะนำขั้นตอนนี้คุณจะต้องมีน้องที่มาในมือถือด้วยนะคะ และในน้องที่มาเนี่ยคุณต้องล็อกอินเขาด้วยนะคะ การล็อกอินเนี่ยต้องเป็นล็อกอินเดียวกับแอปนะ แอปกับน้องที่มาเนี่ยต้องล็อกอินรหัสเดียวกันด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบUltima อีกรหัสหนึ่ง น้องที่มาเป็นอีกรหัสหนึ่งนะคะ ไม่ได้นะคะ ต้องเป็นรหัสตัวแทนรหัสเดียวกันนะคะ ทั้งสองแอปนะคะ ทั้งน้องที่มาแล้วก็ Ultima life นะคะ หลังจากนั้นกดตรวจสอบนะคะ เข้าไปบอกถูกต้องนะคะ เรียบร้อยนะ คุณเห็นอะไรไหม น้องที่มามาแล้วนะคะ ฉลาดมาก รีบมาแจ้งเลย เขาจะบอกว่าเราเนี่ยต้องทานอะไรนะคะ อย่างของเหมียวก็จะทานแคลล็อกออฟเอ็กแล้วก็วันเวนะคะ จะเป็นการวิเคราะห์มาให้ดูเลยว่าร่างกายเราเป็นยังไง ยังไงก็ดูมี fat เยอะอยู่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ลองไปใช้กันดูนะคะ ถือว่าเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่ใหม่มากๆ แล้วก็ทันสมัยมากๆเลยนะคะ อยากให้แนะนำคนใหม่ต่อๆกันไปด้วยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ